สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะบรรยากาศยามเช้าๆเฉิมกับมาอยู่กลางเดินพี่ละบรรยากาศครึมๆเน่ค่ะแม่ก็ยังบ่ทันมาตะวัดพอดีแม่เจียมมาเฮ็ดเนี่ยค่ะศาลาให้กับพ่อผลเนาะค่ะ
สิมาเฮ็ดศาลา
มาเฮ็ดศาลาริมน้ำไปให้กับไอ้นั่นไปนั่งเล่นค่ะก็เลยมา
ศาลาริมน้ำไว้ได้ ไว้นั่งเล่น
แม่เจี๊ยบก็เลยสิมาซ่อมน้ำไม้กับสาวเฉิ่มนี่ล่ะสาวเฉิ่มสิพาพี่น้องไปขายของนี่ค่ะมาเบิ่งน้ำกันนี่พี่น้องพุ่นน่ะ ซ่อมมาแน่ล่ะมันหลายเนาะค่ะซ่อมไปก่อนมึงดูพี่น้องเบิ่งหน่อไม้พุ่นน่ะ
นี่น้อง น้องงาม
เนี่ยค่ะเขาซ่อมแล้วมันก็งามซ่อมก็ทุกเที่ยวนั่นล่ะค่ะก็กลายเป็นแบบว่าอาชีพเด้เนี่ยพี่น้อง อาชีพสาวเสริมไปแล้วเดี๋ยวนี้
คนถามหาดูดิว่ามีน้ำไม้มาขายบ่ดิ
<laughs> เมียน คนถามหาเลย ก็มีเมื่อกี้เจ้าดอกค่ะที่ว่าไปหาน้องใหม่เพิ่นกสิถามหาอยู่เพิ่นกสิอัน
แต่สาวเสื่อมได้หลายก็มุ่งว่าเซียนเสื่อม
เอียงกันล่ะ เพิ่นกสิถามว่าโอ้ยคือบอกมาขายให้แน่จังสินะคะนั่นล่ะมึงดูงามๆ
สาวเสริมได้หลายกูแล้วหาเก่งน้ำหมุนป้า
<laughs> มักหมุนปลาเนาะค่ะ มึงดูพี่น้องงามนี่เนาะ ซ่อมไปล้างกับงามเนาะไม่เทียบ
เออ
ตอนเขาผสมกระดำคือลือนี่ละถ้าไปขายจังสี่จะได้โลละจากบาทบุกระจืด
โอ้ยผู้หายนี่ติ
กระเสียบคือกันอยู่แต่ว่าตั้งกันที่หน้าตาซื่อๆ ตั้งกันที่หน้าตาก็เอาผสมกันเลย มื้อนี้จะได้โลละแปดสิบบุนี่
มัน
ย้อนว่าอย่างที่ค่ะ
นอนน้อย บ่แม่นนอนในดิน
นอสันเขาบ่ค่อยหลาย แต่ว่าเพิ่นสั่งอยู่ดิเถอะเขาจะแยกไปส่งให้เพิ่นแล้วเด้ อย่าลองคัดเบิ่งก่อนนะ ลองเบิ่งก่อนว่ามันสิได้หลายส่ำใดมันสิได้ขายรวมไปเลย เบิ่งก่อนค่าบัตรสอมแล้วพุ่นน่ะค่อยรู้ มันก็เพิ่มมูลค่าขึ้นอีก อันพันปลาน่ะมันเทียบ นอพันปลาเหลื่อมๆแต่ว่าคันต้มจืดใส่แท้เพิ่นก็เหลือม่งๆดีดิน่ะอ่อนเลยสวย นอนนั่งดินนั่งเสียโอ้มันติดใจหลายเพิ่นว่าเอาเลยแบบอันมื้อนั้นให้ในเด้อเพิ่นมันซื้อร้อยหนึ่งอะเถอะเนาะมื้อนั้น
เสียบหลาย
ร้อยหนึ่งกับโลหนึ่งกับแปดสิบ อีกสามบาทกับ แปด สามขีดซะเนาะแปดสามยี่สิบสี่เนาะ โลสามขีด โลสามขีดร้อยหนึ่ง เลยตะอันอีหยังก่อน พอได้ค่าฟื้นบ่เถอะ
ค่อยค่าฟื้นครับฟื้นหายาก
<laughs> ค่าค่าหาหน่อไม้เนี่ยบ่คิด คิดแต่ค่าฟื้นค่ะ บอกไปเลย บ้องก็พอได้ตื้มกันไป ตัวบ้องมันเป็นตัวแปรเลย อืมงามนี่ ไม่อ่อนดี ไปฮอดแล้ว
งามด
จุกุจุกุอยู่ค่ะ
ีนะ อืม
คันเป็นว่าดอนที่ว่าเขาได้ไปให้สิคักนี่ ดอนที่น้องไม้งามๆนี่ เดี๋ยวบ่ายอีกมือสองมือนี่แหละแล้วเสริมสิพาไปอีกค่ะดอนนี่ ต้องไปเต้าเศร้าเนี่ย
ฝนตกแล้วก็คือ
ค่อยสิทันแต่ว่าฝนตกมันจะต้องการที่จะไปนะ
ซำนี้มาแล้วนะเนาะ
ฝนตกแล้วมันเกิดดีนี่ทำไม
โอ้โพเอาโพเอารถนี่น่ะไม่เตี้ย
อืม
แต่นะเมื่อวานนี่เขาไปนะเนาะ
ยังโผล่น้ำกลน
ยังโพขี้ดินน้ำก้นเลย
เพิ่นหาเพิ่นหาเอาไปแล้วยังหาโผล่อีก
ว่า
อืม
เพิ่นหาไปก่อนแล้ว
อืม ตำปอกให้แล้ว
คันผู้ใดจะแกงก็ไปทอดก็
เป็นหอดกระปอกแล้วกันเนาะ
ขั้นยานางก็ปอกแล้วเนาะ
ได้เอาโลดค่ะ ก็ได้ต้มไม่ได้ยังอีกล่ะแต่ว่าผู้เพิ่นมาขมเพิ่นเพิ่นยังอีกได้นอดิบพุ่นนะไม่เตี้ยเพิ่นก็
อืม
แกงรสสั่นไม่เจี๊ยบเคยกินแล้วไป
บางคนเพิ่นแกงแล้วอันเพิ่นอันนั่นเพิ่นขั้นนั่นยานางแล้ว
อืม ไม่เจี๊ยบเคยแกงนอดิบๆแล้วไป
ปอกโลด เพิ่นแกงให้กินอยู่
นอนเนี่ย
ก็บ่ขมปานใดเด้มัน
บ้า
มันนัวดีกว่ากันเด้
โอ้
ว่า
มื้อหน้าเอาลองบ่เถอะ
มันนัวดีกว่ากัน
ให้หูดำนี่แล้วโลด
<laughs>
<laughs> ให้หูดำนี่แล้วโลดเนี้ยคมๆ
มันบ่ขมปานขี้เหล็กดอกผักขี้เหล็ก
อืมงามนี่เถอะได้พี่น้องมื้อนั้นพุ่นน่ะ
แซ่บอยู่ แล้วเนาะ
สอนค่ะต้องเป็นน้องใหม่งามมื้อนี่แต่ว่ายันได้ขายรวมอยู่ดอกเนาะ
เรื่องขาว ให้รวมแล้วเถอะเจ็ดสิบผมก็ แยกบ่ได้ดอกมันน้อย
มันหน่อยนะนอตัดนะ
อืม
หน่อสั้นมันน้อย อืมมันอ่อน เอาดอก อืม ไปขายแบบกิโลคือเก่าเด้อค่ะ เพราะว่ามันอันได้ดีกว่าตอนเขาสั่งสิ พอมันเป็นน้ำหนักแล้วมันกดว่ายังหน่อยอยู่ แต่เขาสั่งขายให้ เร็วโลด มื่อนี้สิพยายามขายยังเที่ยงกันค่ะ พี่น้องเพิ่นแห่งว่าน ขายแปดขีดกับ เอ้ย
สามสิบห้าบาท
ขายเครื่องโลกับสามสิบห้าบาทเจ็ดขีดกับ อย่างกันล่ะเจ็ดขีดซ้ำกันกับสี่สิบกับอันเครื่องโลกับสี่สิบ
สามสิบห้าบาท
ขายบอสขายบอสเตียง ไม่ค่าไปทุกที่รถนะค่ะหยิบขึ้นแล้วก็เกินไปกับว่าอยากเอาออกแล้วก็ตื้มให้เพิ่นไปโลดผู้ลังคน ผู้ลังคนหยิบเทียงกะได้เห็นซ้ำเทียงหันไปเนี่ยแต่ว่ากระตื้มทุกคนอยู่ดอกค่ะ ขายง่ายๆนอน สอนนี่
หาหน่อไม้กับแหมดแดงมันอยากสูสีกันบ่
ดูสีกันความเจ็บเนาะแต่ว่าเสริมเลือกอัน
เออ
เลือกหาน้องใหม่ได้มัน
หาหน่อไม้
โอ้น้องงามบ่น่าตัดเนาะ
เฮ้ ตัดที่เธอว่ามึงนึงหรือเปล่า
อืมบ่น่าตัดเลย
ตัดโลดมันเก
น้อยนะเนาะ
บ้องเขาเก่าให้คือเก่า นี่ค่ะเบิ่งน้ำใหม่เบิ่งดูพี่น้อง <laughs> โอ้นี่แหละโลละแปดสิบเบิ่งนี่เขาจะสับมั้งสิเธอมาเบิ่งนอนนี่เธอมาเบิ่งขางนี่นะ
เอาได้ละ
เอากระปอกออกพอดีพี่น้องเพราะมันจะได้แล้วง่ายๆนะคะปอกออกแล้วเขาก็มาเหลาตาเพิ่นออกอีก ให้เพิ่นงาม พี่เด้เพื่อสิได้เงินเด้อค่ะ
อืม
นี่ค่ะเพิ่นกะอยู่ตลาดเพิ่นก็เฮ็ดงามงาม เขาก็ มาเป็นแม่ค้าเขาก็เฮ็ดแนวใดที่งามแล้วก็ดีแล้วก็นั่นที่สุดเขาก็นี่ค่ะกินบ่พี่น้องมึงดู
อืม
พูดอ่ะ
นี่
สิบ่ได้จากโลอยู่บ้านนะเธอ เดี๋ยวจะเสริมซ่อมไปก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวกันสิพาพี่น้องไปขายของน้ำกันมาเนี่ยค่ะสำแล้วเขาก็ไปขายตอนเช้านี่เลยให้เพิ่นเก่งเที่ยงค่ะ
ไป
ไปพี่น้องไปน้ำกันค่ะ ขายหน่อไม้เด้อค่ะมื้อนี้กะละมังหนึงเลยได้หลายอยู่ค่ะ พุ่นล่ะ ไปไปน้ำกันพี่น้อง <laughs> ต้มหน่อไม้เด้อค่ะ
ทำไมทำทำไมขายโลเท่าไหร่
โลละแปดสิบบาทจ้า
นองามครับมื้อนี้
ต้มจืดเรียบร้อยค่ะ
จืดดีครับ
หนองามเนาะ
<laughs>
หนอสวยหนอสวย
น่าสวยเอาใส่หูมือละหยิบอันนี้บ่เป็นมันเถอะ เอาหยิบบ่ออกอีก
สวยเห็นไหม เช้าบาท เดี๋ยวก็ให้โตให้โตมีจ้ะ ตัวของหวาน ของหรู
ตืมหลายนออยู่ นอไงมือนี่น่ะ
โอ้ในหอดน้องใหม่โอ้แต่ก็แซ่บก็น้องใหม่
คุณน่ะ จ่ายละอันมาซื้อน้ำไม่แม่ ตืมก่อน <laughs> แม่ ราคาสิบบาท จ้า
เอาโละ สี่สิบใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ผักขาวจากมัดคุณพี่
แกงนี่ว่ามันคือแกงไหมกินไหม
<laughs>
ว่าแกงว่าหยัง
มื้อหน้าค่อยสิแกงเด้อ
นี่ตั้งแต่
เสียบบ่มื้อนั้นน่ะคุณพี่จากมัด
เอามัดนึงเขาละหญิง
มัดหนึ่งเอา บะเขือเขือกับมีเด้อจ้าห้าบาทสิบบาท
หาขายต้นแนวอันที่บ้านเฮ็ดบ่แกงไม่หยัง จนขี้ข้านนั่นมา
ขอบคุณค่ะ
คร
จนัขี้ข้านแล้วบ่แกงนั่นมา
บ ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ
โลนึงมัน
เตตะนอดิบ
เครื่องโล
เอาโลหนึ่งเลยครับไม่ได้กินไร
เอาโลหนึ่งรสจ้าคุณนะเอาตะนอแบบนี้งามๆนี่
อืม
สวยๆ นะ
เอาให้แต่โลนึง
จ้า ขาวขาวอวบๆผักขาสิบบาท
มีผักขามาขายเพิ่ม อันนี้เด้
ฮะ
เล่น
บักเล่นห้าบาทสิบบาทก็ขาย
เอาให้เนี่ย บ่บักเขือเขือเนี่ยจะเอาเออเอาให้เลยนะแม่
บักเขียเขีย บักเขียเขีย บักเขียเขีย
โอ้ยมันจอดแดดได้ไหมค่ะเอ้ย
แม่ค้ามากแดดหลายนี่
ลูกค้าย่านแดดที่มัน
เอาตะนอยยังไงเราบอก
ลูกค้าย่านแดดเอาเนี่ยละสิบบาท
อ๋อนอนนี่ปะนี่
เอา
เสียมีน่ะอืม
เอานี่สิบบาท
อืม
จ้า
บีบออกแนะนำนะ
มันก็หนักตื้มกันครับ <laughs>
เอาเติมเติมเติมโหลป่ายแล้วเติมไปอีก
ซื้อถ่ายแน่แถมแน่
ออกคักเนาะ
ซื้อน้ำไปแถมแน่
โอ้มันไม่ออกคักนี่จะเบิ่งดูนี่ หาคักดีกว่าว่ามันออกคัก ออกคักนี่ว่าผิดหาคักเด้อ
บาทนะคะ
เอาเอาเขาสิลงมาก็ลงมา
เติมหลายๆค่ะ
ตั้งหลายผู้สาวอยากว่าซื้ออยากซื้อพร้อมแถมพร้อม
เติมรอบเติมอีกนะ จ้าแถมอีกเอ้า
อืม
อืม
<laughs> ไม่ค่าก็มักย่องนะครับ
เอาบักเล่นสิบบาทป้าจ๋าป้าแก้วบริหอมสิบบาท
จ้า มาอีกสิบบาทนะคะ
โลละแปดสิบบาทจ้ะ
เฮ้ยมันขายแพงเนี่ย
ขายแพงอยู่จ้าฝืนเหมือดหลาย
มันหายาก
ขายแพงน้ำฝืน
โอ้ยแม่ซื้อ
เอาพริกน้ำ
สวย
โอ้น้องงามค่ะ
มันนอสวยมันต้มโดนเด้อค่ะ นอสวยคันนอหน่อย
เพิ่นก็สิว่าแม่กินเงินเพิ่นอีกห้าบาทตึงตัว
บอกเพื่อนโลดโทรมาหาสาวเสื่อม ไม่ได้ตัวเด้อบางสิ
โอ้ผักขาดอะอยู่นานมา
ผักขาสิบบาทอยู่นะจ้า
อยู่นะครับ อืมเขือเขือ
เขือเขือค่ะเอา
โอ้ข่อย
ไม่หน่อยเลือกเอาเด้อยังไม่ได้คัดเลยเลย
ข่อยก็สิบ่ กล้าซื้อเพิ่นดอกเว้นบ่ มัน
เอาเครื่องโหลจ้ะจ้า
เครื่องโลละมันข่อยซื้อสามสิบห้าบาทนึงน่ะ
ครึ่งโลกับตื้มก็ครับ
โอ้นี่กระตื้อไม่คือเก้าค่ะ เอาขอถอนให้เจ้าละไป
ถอนแล้วสิบบาทนี่เด้
ตื้มมีครับของครับนี่ครับ
แถมอีกเป็นโล เจ้าเลี้ยวหาบ้านไปนะเด้อผู้สาว
โอ้เกือบรู้แล้วนะครับ
แต่หนูจะไปส่งหนีแล้วก็สิคืนหนีดิจ้า
เอาจากบาทเราได้ละไล่มาน่ะเท่านั้นก็พอแล้วล่ะ
ใกล้จะโหลแล้วเก้าขีดแล้วสิเติม
เอาให้รู้ซะ
เก้าขีด
เอาโหลหนึ่งรถเอา
อืม
เติมไปโหลสองขีดกับบ่ฮอดโหลละแปดสิบคือเก่า
งามๆในให้เขียดเอ้เกียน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  คือเก่าละเตี้ย
คือเก่า
อืม นั่น
ไม่ยายแล้วซื้อบ้านนั่นซื้อได้บุญน่ะโหลสองขีด
จ้า
เลื่อนกันสิบบาทได้คุ้มกว่าอีก
ไปครับผม
เอาไว้แต่ซุป
ฝากแม่ค้าขายผักมาซื้อน้ำใหม่
คร
ขอับคุณค่
บ
เอาบ่ต้องจ่ายแล้ววะ
ะ
ตี
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าสั่งอยู่นะบุญครับ
ค่ะตังอยู่นะ
หามเอาน้อยไงว่ามันสั่ง
คนอยู่บ้าน นอตะปุกติปีผสมกันไปค่ะพี่น้อง
หาตะบัวบ้าน
หาค่ะหามันแล้วก็ต้มส่วนสิจืดอาแต่มาขายผู้หวานนี่มันมาจืดคักกันเลย มาขายมือนี้ดีกว่า
ก็ก็สิแล้วล่ะ
ใกล้ละจ้ามือนี่ แล้วก็มือละหนาเด้ <laughs> ก็ผู้เดียว เติมไปอีกก่อน อืม อืม จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้ขายแปดสิบค่ะเพราะว่าต่อไปเขาก็สิขายก็นี่แหละเนาะเธอเนาะ
แม่น
จนกว่าฮอดหนาเนาะไม่พุ่นล่ะ หา เห็ดเพิ่นได้อยู่ได้จ้าแต่บ้านหมหนูยังไม่ได้ไปซ่องเบิง เห็ดขม จ้า ไม่ย้ายได้ไปขายของบ้านสันช่วงนี้นะ
ก็ได้ไปเลย
ได้ไปเตี้ย
รวยเนี่ย หวานกินกินไว้
ผักก่อน ผักเสามีแหงแล้วเขาก็ค่อยไปค่ะ ผู้ลางคนมันก็มักน้อยใหญ่เนาะเธอเนาะ
แม่น
ผู้ลางคนมันก็มักน้อยใหญ่ได้หน่อยได้หลายเพิ่นก็บ่ได้นั่นที่เพิ่นมักน้อยใหญ่เพิ่นเอาไปซุป ต้มกระดอกกระเดือเพิ่นไว้ล่ะ เป็นบ้องเป็นอย่างนี้ฮะมาตื้มเพิ่นค่ะ บ้องก็แห้งแซ่บนั่นโลล่ะก็ตื้มบ้องเพิ่นไปค่ะ ตื้มบ้องตื้มนอนั่นล่ะ ตื้มไปโลดค่ะ เนี้ยเสร็จ
อืม
อืม
หลวน หลวน
อืมตื้มอีกก่อนตื้มแล้วตื้มอีก
อ่า ลืมอีกครับ <laughs> ไป
<laughs>
หลวน
หอมหอมจ้า นอเล็กนอใหญ่
ก็อยากได้นี่บ่อง
บ้อมค่ะ
ขอบคุณครับ
บ้องมันรอดโลแล้วก็เอาบ้องตื้มให้ค่ะ
ขอบคุณครับไป
ตื้มให้น้ำขอบคุณค่ะ ขายไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้อง
ไปเขาห้องปะ
นอนนั่งดอกนั่งดินเนาะค่ะ หามาตั้งมือวานนี่เหมือนต้มพระจืดกะต้มหมดคืน
อ๋อ มันแข็งว่ะ
บ่มันต้มให้จืดๆอ่อนๆครับ
บอเอามาคำเด
โอ้ทำไมเพิ่นบ่
มาขายเด็กๆว่าได้
ทำไมเพิ่นบ่ค้าบุญเนาะ
จ้า
มีแกงกูแปะ
ตุบแปะตุบแปะแปะ
เพราะว่าเพิ่นค้าบุญที่ไหน
ให้ลูกค้าได้ถุงมือน้ำไปใส่น้ำกัน
กำลัง กำลังว่ากำลังว่าสิว่า
จะได้เลือกเนาะค่ะ
นี่
กำลังว่าสิว่าบ่ใส่ดอก
เรียกว่างามมัน
เอาก็เลือกแล้วเนาะให้เลือก
บอให้เลือกดิ
ให้เรียกดิ
นะเราให้เลือกนี่น่ะเราก็คัน
ให้เลือกเลยค่ะ
นี่
คันไม่เลือกเราก็ใส่ถุงมา
มันมักน้อยจังซี่แล้วคนมักน้อยยาวๆเนาะเพิ่น
จ้า
เออบ่น้อยยาวไหลมัน
ให้เพิ่นเลือกเอาเลย ผู้ใดมักเหงาเขาก็เอาน้อเหงา
มัน
ดีมันแล้ว
เนี่ยเนาะเสียเนาะเสียบตุ๊
อ๋อเพิ่นก็ขายให้เก่าเพิ่นตั้งให้เลือกเนาะ
ขายคือเก่า
มักบ่คือกัน
ขายตามอันความงามไปคือเก่านี่จ้า
ต้ม
ค่ะนั่นไหนรถ
โลเพิ่งโลสี่สิบโลละแปดสิบบาทจ้า
หายากขายดีแท้มันิ้เจ้าล่ะ
ล นน้ำออกเด้อค่ะ
นะ
เดี๋ยวค่อยเติมกัน
เดี๋ยวเฮ็ดน้ำพริกกะปิกินเนาะ
จ้า
เอาเลือกเอาคือเราเนี่ยบ่
เลือกเอาคือเราเด้อค่ะเดี๋ยว
เลือกโลดเราให้เลือกเอาเพียถุงมืออีกนะ
อ่าคุณพี่เอาใส่อีกนะยังไม่ถึงเนี่ย
อ่า ยังมาถึงมาเนี่ย
เอาครึ่งโลได้ไหม
เติมเติม
เอาครึ่งโลก็ได้ค่ะ
เออเอออ๋อมันไงมันถึง
นอไหนนอนี่ปะ นอใหญ่มาเอาเนาะ นี่เด้งสิเด้เนี่ยหวานนี่
เออเออเอา หน่อย
ปึ๊บ
โอ้ได้หลายอยู่น่ะ
อ่าโลกว่าค่ะ
อืม
จืดดีต้มหมดคืนเอาตื้มบ้องไปอีกก่อนค่ะ
ก็บ่
เออเติมอีกครับอืม
ตื้มไปอ
ต้มบดชิ้นี
ก
ตื้มดีแท้ไหมค่ะ
บ่แม่นลืมมันบ่แม่นลืมมัน
จ้า
เก็บบ่เนาะบัดนี้ต้มบดชิ้นมัน
<laughs> ต้มหมดคืน
ไปจังไหน
เอารสค่าอ่อนๆเป็นมักนอน้อยอ่อนๆนี่จังสิได้บ่มักมันจ้ะ
เออดีปะ
แซ่บปุ๊บปุ๊บนี่นี่จังสิอ่อน บ่ใหญ่หลายผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักนอใหญ่ค่ะ
อืม
นอน้อยก็กำลังกินแซ่บ
โอ้ยกับปลาแดกเนาะตำปลาแดก
นี่จังจะอ่อนๆเด้อนี่จ้ะ
นาน <laughs> อันนี้แก้วกับปีนี่แก้วมาแดง
แซ่บเนาะ
อืม ค่อยมักตำแก้วปลาแดก
งามๆ จ้ะ ขายต้มน้ำไหมคุณพี่ จ้า
ก็จะใส่อันนี้จริง
<laughs> ขายดีขายตื้มไปเลยค่ะ
เอา
น้องใหม่นี่คนอยากเด้น้องใหม่
ค่ะ
จ้าน้องไม่หายากคือยังเนี่ยค่ะ
แมน
หกขีดค่ะเลยค่ะ
เท่าไหร่ค่ะเท่าไหร่ค่ะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ตื้มในโตเลยเนาะค่ะ
เอา ตื้มในโต ตื้มในโตเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับไป
โลละแปดสิบบาทจ้าน้อยน้อยๆ <laughs> เพิ่งโลกับเทปตื้มไอ้คุณพี่ คุณพี่เลือกบ้างเลยว่าให้น้องเลือกเลยเลือกเอาก็ได้นี่ได้ถุงมือจ้ะ ไปเลยค่ะ
ยาย
จ้ากำลัง
น้องใหม่บ้านใส่ลงบอก
มา
ไปหามาไม่เตี้ยครับ
มันไม่ไปหา
ถุงถุงถุงโอ๊ยหนารถค่ะ
หน้ารถครับ
คุณไหม
เอฟซีเพชรบูรณ์บรรโถมาค่ะ คนคิดฮอดบ้านเดี๋ยวสงกันก็ได้เจอกันเยอะดอกเนี่ยค่ะ เอาคุณพี่ไป
ตั้งเฮ็ดอะไร
ค่ะ
ตั้งเฮ็ดอะไร
เขาตั้งเห็ดจ้าแต่ว่าเห็ดขมจะไปเบิ้งอยู่ฝนหัวตะตก ฝนหัวตะตกค่ะ เป็นน้ำไม่ต้มจ้า
คุยกับ เอฟ ซี เสียครับ
ต้มเรียบร้อยจืดเรียบร้อยแล้วขายขายเมื่อทุกอย่างสาวเสือหมีหมดทุกอย่างจ้ะ
สั่งมึงเนี่ยเถอะ
ขายไปเมื่อทุกอย่างค่ะสั่งเลยค่
สวัสดีค่ะ
สั่งเลยครับ
ะ
ไม่ลงขายลูกความนะ
เอาขีดมันอยู่สายเสริม
โอ้เบียย่างเบียได้รุดโหลเกือบครึ่ง
ว้ายฉันเอาฉันเอารถเนี่ย
เอาโหลหนึ่งเราค่อยตื้มเอาค่ะ โลสองอ่ะคุณพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเติมให้ก่อนนะ
ค่ะ
ลืมครับ
ถือให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเติมเยอะๆค่ะ
ค่ะ
เติมให้ เอฟ ซี นะคะจากเพชรบูรณ์เติมทางนี่เอา
คือทำมันเรา
อืม
<laughs> ร้อนน้องคะ
<laughs> อันนี้กับน้อเปิ้ลเนี่ยเหลาเกียนออก
ได้ครับ
เงา อืมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บาท
อ๋อยี่สิบบาทเหรอ
จ้ะน้อยๆก็ได้
เอาไปกินกับคนตำมะฮุ่ง
ค่ะ กับตำบักหุ่งมาสวย รถเอิ้นหยังรถ รถ บักฮวงเจ้าหยังมาซื้อจากหน่วยนะ บักฮวง เออเอาให้ได้หน่วยหนึ่ง ซื้อสิตำมาสวยนะ หุงเขา
อ่า
เออเก็บเนื้อ
รอบไปบ้านเล่าจอเนาะค่ะนี่ใกล้จะหมดแล้วล่ะพี่น้อง
เก็บไปแล้วครับ
สวยๆอ่อนๆค่ะมือนี่ หนึ่งกิโล จืดๆอ่อนอ้วนรวดนี่แล้วล่ะพี่น้อง มาขึ้นมาเถิงๆเลยค่ะมือนี่ขึ้นห้อมนี่มาเลย แกงน้องไม่ใช่ผักหวานแซ่บเพราะเธอ
เสียบอยู่ดิเฮ้ เพิ่นไปหามาเสียมาเถอะ เขาก็บ่รู้จักต้นวะ
เขาจะร้องไปจะเทือปะ ต้องไปหามันเจือคุณบอก
มันบ่ถึงเธอสิ
ตื่นไปเลยนะคะ
มันไปเอา ไปเอาน้ำใหม่แล้ว ไป เอาเอาเอาบ่แมวให้ เจ็ดสิบบาทนะ
ตื่นไปเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
หนึ่งถุงครับไป
มาครับด้านนี้ครับ
อ้าว
ต้มหน่อไม้นะครับ ขอบคุณครับ
อืม
เฮ้ จ้า
ทำไม
จุรุจุรุน้ำไม้กระซะบ้านเฮา
เหลือหน่อยๆนึง
ถุงเท่าไหร่
ขายเบิดบ่
เอาครึ่งโลเอาสี่สิบบาทก็ได้ถุงละสี่สิบ
แล้วขายเป็นโลเป็นโล
เอาไหมคะ หรือว่าโลนึง
สี่สิบพันลา
สี่สิบบาทชอบใหญ่ไหม
กินมะเบิด ก็
ชอบใหญ่ก็เอาใหญ่ผสมกันนะคะ
มันก็ไว้ฝนหมดเห็น
ไม่ชอบใหญ่แต่ชอบอร่อย
<laughs> เอาหมดทุกอย่าง
เอาแบบอร่อยอ่ะ
จ้าเรียบอยู่หน่อไม้บ้านเรา
เอาพอดีเลยเครื่องโลค่ะ
เอ๊บนี่ตรงนี้อร่อย
อืมเราเป็นงอนยัง
แล้วก็ฝากไปแกงได้ปะ
อ่ะโอเค <laughs> ต้มไม้เรียบร้อยแล้วเธอกินกับตับกหุ่งรสนี้เนี่ยอร่อย
ผักขาน้ำมอครับ
เอาปลาคากับมีนะขันอยากเก่งคุณน่ะปลาคาก็สวย
สิบบาทหมดปากกา
ปลาคาสิบบาทจ้ะ
อ่า น้ำใหม่เบิดก้อนราคาแบบนี้
น้ำไม่หมดก้อนปลาคาครับ ปลาไหนล่ะเธอมึงดู เข็มอยู่ทั้งนั้น
มันโลนึงและบ่น่ะ
เกือบละ
โอ้เกือบโหล เอาโหลเดียวเลยปะไปตื้มให้
นี่สี่สิบบาท
มีที่สิบบาทบ้าง
สี่สิ
เอาออกเอาออก
พอดี
<laughs>
เอายืน
อ่าเติม
กินบ่
ใกล้กล้องเลย
ให้เลยเติมละ
เบิด จ้
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
า
ับ
นี่ขายดีมาแล้ว
ผักขากับมีได้สิบบาท งามงามปุ่นนะครับปะ เป็นบ้าหมดละ เป็นหนุ่มหมดแล้ว
อันนี้เหรอเดี๋ยวได้แม่ก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอาของก่อน
ซื้อต้มน้ำไหม้บ้าจ้า หนึ่งกิโล คุณแม่จะเติมให้นะคะ ลืมไปอีกก่อนหนึ่งกิโลกว่าแล้ว อืม อ่าเติมไปเลยครับ เจ็ดสิบบาทครับรอตังทอนก่อนนะ
เก่าเกียรติว่านี่สอบไปที่ไหนน้อ
<laughs> คนปิดเทอมเราไปเอาอย่างบุญเนาะ
เก่าเกียรติไปฟังฝนป่ะ
สอบได้ที่ไหนครับ
ผมสอนยังไม่ออกครับ
ครับ
<laughs> ค่ะ
วันหลังวันก็เปิด
<laughs>
ไม่เชื่อนะคะตั้งแต่เนี่ย
โลละเจ็ดสิบบาทจ้าเหลือสุดท้ายแล้วน่ะรอหนึ่ง
พอหอดโล พอหอดโล
สี่สิบเหรอ อืม เจอกับปีกำลังเสียบเด้อ หน่อไม้ อ่อนเนาะ ช่วงนี้ไปเฮ็ดงานเมื่อไหร่น้องเสีย
ก็พี่ผมก็ที่นั่นเป็นวันแก้
มา
อันนั้นมันชอบต่างชาติหลายคนที่ไหน
ครึ่งโลหรือยังกลายไปอีกนะเอาตื่มไปเลยนะ
ค่ะ
ต้องกลายครึ่งโลไปอีก อืม โลนึงเลยเหรอน้องน้องเสียนะเอา เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะสี่สิบบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนหกสิบนะคะเอา เฮียแล้วเฮียแล้ว หนึ่งสอง นะน้ำเป้าคือ
สามหกห้าห้า
สามพอดีค่ะ ขอบคุณค่ะเอาเดี๋ยว เออ
นะครับได้ครับ
อืม เอาไปใส่ถุงไปให้แม่ตู้กัน
เบิดครับ
แม่ตู้ได้กินกับเจียวน้ำตาเนาะ หมดแล้วพี่น้องไปเบิ้งไลฟ์รับเขาอยู่บ้านค่ะไปเนี่ยไปเอานี่ไปต้มแม่ตู้น้ำค่ะ
ไปครับ นี่ครับ
ลูกค้าเมาหมดค่ะสาวบาทสามมัดสาวจ้า
จ้า
กินกับตับบักคุ้งไหมค่ะ
จ้า
หมดแล้วครับได้บาทวะเนี่ย
ได้จากบาทบุซื้อของไปจากบาทเถอะ
สิบบาทสามสิบบาทซื้อน้ำอ้อย
สามสิบบาท ซื้อน้ำอ้อยกับกาแฟ อืมมื้อนี้ขายแพงเด้อค่ะเพราะว่าน้ำใหม่เขางามเด้อค่ะแต่ว่าหลังๆมากับเพิ่นอันนั้นกะ
เรือหน่อยก็ลดลงมาครับ
อืมลดลงมาค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ลดดอกลดสองกิโลนี่แหละเนาะเธอเนาะ ลดสองกิโลหมายถึงว่าโลละถือลงมาน่ะ
สิบบาท
ขายตามบ้านเขาพี่น้องบ่มีมาตรฐานดอกค่ะ นอได้งามนอได้หยังกะเพิ่นก็เลือกไปก่อนผู้ที่เพิ่นได้ราคาแพงเพิ่นก็ได้เลือกก่อนผู้นำก้นกะได้ราคาถูกแต่ว่าก็บ่ได้เลือกกะได้นอเศษซะมันเนาะเธอเนาะนอน้อยน่ะ
อืม
อืม อืม ได้จากบาทค่ะแต่ละหมื่นพี่น้องหลายรับมึงคุ้มกับการแขนสอยบ่ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นมากหลายกว่าเนาะมากหลายกว่า อืม บ้านนี่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้มื้อนี้ได้เงินหลายตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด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  แปดเก้าสิบแปดร้อยแปดร้อยสามสิบบาทโอ้สมกับน้องใหม่เขาเต็มหม้อยัดบลงอยู่ดอกเนาะค่ะแต่คิดว่ากันนั่นอยุบเพราะว่ามื้อนี้เขาขายได้ราคาอีกเด้ค่ะแต่ทั้งตืมทั้งหยังไปบ้องหยังกระตืมไปพี่น้องเพิ่นกะผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ขายแพงแท้แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อคือเก่าเนาะค่ะแต่สำหรับเสริมก็ว่าแพงบ่กะ
แปด
พอดีเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
<laughs> คือเขาเป็นคนขายซื่อๆพวกเนี่ยค่ะเพราะว่าด้วยการที่ว่าเขาหายากต้มแน่อีกซ่อมแน่อีกส่วนสิมามาขายเนาะค่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เราสวัสดีครับ
แล้วเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ